วันนี้เรามาชมอนุสรณ์สถานนะคะเป็น เขาเรียกว่าอุปกรณ์นะคะก็คือพวกรถถังเครื่องบิน นะคะในการสู้รบระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้กันค่ะ พาสัมผัสอย่างใกล้ชิด เดี๋ยวเที่ยวชมไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับเล็ก Channel พากินพาเที่ยว by ไกด์เล็กนะคะวันนี้เล็กมาแนะนำสถานที่เที่ยวอีกที่หนึ่งเป็นอนุสรณ์สถานนะคะก็คือในช่วงสงครามของเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ค่ะ นี่ค่ะเริ่มสงครามของเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะ ก็สิ้นสุดสงครามก็คือปีปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เดือนหกวันที่ ยี่สิบห้า นะคะหลังจากนั้นหลังจากนั้นนะคะทางสหประชาชาตินะคะร่วมกับรัฐบาลของเกาหลีก็ทำอนุสรณ์สถานไว้นะคะ นี่ค่ะข้างหน้า เดี๋ยวเราวันนี้เราจะ เขาเรียกว่าเดินชมไปด้วยกันทุกจุดเลยค่ะ ดูสิคะรูปปั้นนะคะ เห็นแล้วแบบอือไอ้นี่มากนะคะก็คือคนในชาติฆ่ากันเอง เห็นไหมคะ แม่พยายามที่จะดึงลูกชายพยายามที่นี่เห็นไหมคะ ต้องเพราะว่าต้องเกณฑ์เข้ามาเป็นทหารตั้งแต่อายุสิบห้าสิบหกเลยทีเดียวค่ะ ด้านหน้านี่ก็เป็นตึกสหประชาชาตินะคะก็จะมีธงเยอะแยะไปหมดเลยจากกองทัพนั้นกองทัพนี้นะคะหนึ่งในนั้นก็จะมีธงชาติไทยของเราด้วยนะคะอยู่ด้านหน้าด้วยเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยก็มีส่วนร่วมในการช่วยช่วยนะคะมาในกองทัพของสหประชาชาตินะคะในช่วงสงครามเกาหลีตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จนถึง ห้าสิบสาม จนเป็นที่กล่าวขานนะคะทหารไทยของเรา นี่ค่ะด้านหน้าก็จะมีธงชาติไทยนะคะของเราอยู่ด้านหน้านี้ค่ะ ถือว่าประเทศไทยตอนนั้นเหมือนเป็นฮีโร่เนี่ย เป็นเขาเรียกว่าเป็นกองทัพเอ่อเขาเรียกว่า Little Little Tiger เลยค่ะ นี่ก็จะมีธงชาตินะคะแต่ละชาติที่สมัยก่อนที่สมัครร่วมรบในสงครามของเกาหลีตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะ หนึ่งในนั้นก็จะมีของประเทศไทยเราด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆส่องให้ดูธงชาตินะคะด้านล่างก็เขียนเป็นภาษาไทยอยู่ มีทั้งภาษาเกาหลีนะคะเขียนว่าไทยกุก เห็นไหมคะเขาก็จะมีบันทึกไว้อยู่ว่าบรรพบุรุษของไทยเนี่ยนะคะ มาเท่าไหร่ก็ หกพันสามร้อยยี่สิบหก คน นะคะบาดเจ็บกลับไป หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะคะเสียชีวิตก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบหก คนนะ เนี่ย เขาบันทึกไว้เป็นทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ นะคะรวมมาถึงภาษาเกาหลีด้วย เพราะว่าประเทศอื่นๆเนี่ยส่งทหารเข้าร่วมส่วนใหญ่ก็จะเป็นทหารอากาศนะคะมีประเทศไทยประเทศเดียวเท่านั้นที่ส่งเขาเรียกว่าทหารบกเข้ามาร่วมด้วยนะคะตะลุมบอลมีส่วนในตะลุมบอลกับทหารเกาหลีด้วยนะคะแล้วก็ส่งข้าวสารมาตั้ง สี่หมื่น ตัน เนี่ย เห็นชัดๆเลย อันนี้ก็เป็นภาษาสองภาษาก็คือภาษา เกาหลีแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ดูจากภาพด้านนอกนะคะ ตึกสวยๆข้างในเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ พอดีมาเจอน้อง สองเอ่อเขาเรียกว่าสองคน คนไทยเรานี่แหละมาเยี่ยมชม สวยมากค่ะ บรรยากาศดีค่ะ นะพอมาถึงด้านใน จัดได้หรูหรามากนะคะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นป้ายชื่อของวีรชนของเกาหลี นะคะที่เขาเรียกว่าตั้งแต่สมัยอยู่ร่วม นะคะเป็นอยู่ใต้อำนาจของเอ่อของญี่ปุ่นมาเลยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ขึ้นมาเลยค่ะที่เป็นวีรชนของเขา ถูกบันทึกชื่อไว้ในห้องนี้ทั้งหมดค่ะ แต่ว่าเขาใช้เป็นภาษาเกาหลี นะ เยอะมากเลยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นะคะนี่คือวีรชนต่อสู้เพื่อได้มาซึ่งประชาธิปไตยนะคะ นี่ฮะจัดได้สวยมากทีเดียวค่ะได้ โอ อาร์ มากนะคะ นะคะพอมาด้านนอกก็จะเห็น นะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นของจริงทั้งหมดนะคะที่เขามาจัดเป็นอนุสรณ์เป็นพิพิธภัณฑ์ ให้เด็กๆได้นะคะเข้าศึกษา อันนี้เป็นทั้งของสหประชาชาติรวมไปถึงเกาหลีเหนือและของเกาหลีใต้ด้วยนะคะ ดูค่ะอันนี้ก็เป็นซากเรือเห็นไหมคะทหาร คือ โดนปืนอะเนาะ เรือขาดไปข้างหนึ่งเลยและท้ายที่สุดนะคะเขาก็ รักษาแล้วก็มีชีวิตรอดนะคะ นี่ค่ะเป็นเรือดำน้ำ นะคะขนาดเล็กนะ เนี่ย น่าสนใจมากนะคะที่เนี่ย นี่ค่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็นปืนที่ใช้ใน การสู้รบของจริงค่ะเดี๋ยวฮะ พ่อแม่ก็พาลูกมานี่ให้ก็เป็นรถถังนะ เขาเรียกว่าบุกน้ำโรย ลุยไฟนะคะลุยโคลนได้สบาย นี่ก็เป็นปืนที่ยิงระยะไกลนะคะ ปืนแต่ละชนิดตัวนี้นะคะควบคุมถึงแปดคนทีเดียวค่ะ โอ้โห ของจริงทั้งหมดนะคะเนี่ยของจริงทั้งหมดเลย อ๋อที่หมุนแล้วก็เอาไอ้นี่เอาปืนคือเอาให้มันชันขึ้นไปข้างบนใช่ป่ะ อืม เออ อืม เออ ไอเนี้ยปืนไฟเนี่ยพี่เคยเห็นในหนังเนี่ย ใช่ไหมมันเป็นปืนไฟใช่ป่ะยิงทีเดียวออกไปกี่ลูกเนี่ย มันเป็นปืนไฟ ไอตัวนี้ก็เคยเห็นเนี่ย นี่ไอตัวข้างหน้านี้เขาเขาเรียกอะไรระเบิดจรวดป่ะ เนี่ย อันนี้เป็นซากของมันนะ โอ้โห นี่ยิงระยะไกลได้ถึงสามสิบกิโลเลยใช่ไหมเนี่ย อืมต้องให้ทหารเนาะทหารเขารู้ เราเป็นคนธรรมดาได้แต่ดูในหนัง เราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น โอ้โห อืมอันนี้ปืนนี้อยู่บนเรือ โอ้โห มัน ใหญ่อยู่เด้อ อาวุธพวกนี้มันอยู่ในเรือนะคะอยู่บนเรือเนี่ย เรื่องของอาวุธนี้ต้องให้ทหารอธิบาย อันนี้คืออยู่บนเรือนะคะ โอ้โห นี่เป็นของจริงนะคะ เขาเอาเป็นของทั้งเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะคะ เอามาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ ข้างบนนี้ก็เป็นฮอลล์นะคะ จัดเป็นร้านกาแฟด้วยนะคะ ดูดีทีเดียวค่ะ นี่ค่ะ เห็นกันใกล้ๆแบบจะๆเลย ไปไปขึ้นเครื่องบินนั่งขับหน่อยไป เราได้ทหารใหม่หน่วยกล้าตาย เป็นไงไปส่องสำรวจดูเครื่องบินใช่ไหมว่ามันน่านั่งไหม โอ้โห นี่ค่ะ ใกล้ตัวเลยนะฮะเครื่องบิน เคยเห็นแต่ในหนัง เคยเห็นแต่ในหนังแต่นี้มาใกล้ของจริงแล้วตอนนี้ อ่าใช่ของจริงค่ะที่เขาเอามาทำให้ให้เราดูเนี่ยของจริงทั้งหมดไม่มีของปลอม อันนี้ก็ลูกระเบิดน่ากลัวมากก็ลงทีนึง อันนี้ก็ของจริง โอ้โห เป็นของจริงทั้งหมดนะคะที่เอามาโชว์ให้กับเราดูเนี่ย ในช่วงสงครามเกาหลีนะ นี่ค่ะ อืมอันนี้ลำใหญ่มากนะ น่าจะเป็นลำเขาเรียกว่าขนทหาร อือหือ นี่ค่ะ ของจริงทั้งหมดนะคะ ปกติแล้วเขาจะเปิดให้เข้าไปข้างในได้นะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงโคโรนานะ ก็ได้แต่ชมด้านนอก อืม เด็กๆชอบค่ะ บางอันก็มีการกั้นไว้นะคะซ่อมแซมขึ้นมาหน่อย นะ ส่วนลำนี้ของอเมริกานะคะใหญ่มากเลย เนี่ย ของอเมริกานะคะใหญ่มาก ข้างหน้านี้ก็เป็นหินแผ่นศิลาจารึกของกษัตริย์นะคะรุ่งสมัยโกคูเรียว นะคะคือคือควังแกโทแทวัง ลึงบีนะคะท่านได้จารึกไว้เพราะกษัตริย์ท่านนี้นะคะตลอดชีวิตของท่าน เขาเรียกว่าอะไรคะ ไม่เคยวางดาบเลยพูดง่ายๆต่อสู้มาตลอดค่ะ อันนี้ก็เห็นไหมคะเป็นเรือ ที่เขามาโชว์ข้างหน้าก็จัดเป็นน้ำพุได้สวยค่ะ ก็คนเกาหลีก็มาพักผ่อนหย่อนใจสบายๆมีเก้าอี้นั่งเยอะค่ะ เนี่ยมองขึ้นไปด้านบนก็ยังเห็นนัมซานทาวเวอร์อยู่นะคะอยู่ไม่ได้ไกลเลยค่ะ เนาะเลยไปนิดหน่อยเนี่ยก็จะเป็นค่ายทหารอเมริกัน นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบนะคะร่มรื่นค่ะปลูกต้นสน นะคะ ต้นสนในเกาหลีถือว่าเป็นต้นไม้มงคลนะคะ นะฝั่งนู้นก็จะเป็นฝ่ายทหารนะ เป็นตึก ส่วนมาทางนี้ก็จะสวยนะคะ จัดได้แบบคือน่าเที่ยวทีเดียวแล้วค่ะนะคะ อยู่ใกล้ๆกับทหารค่ายทหารอเมริกันนะคะเลยขึ้นไปข้างบนนี้ก็จะเป็นนัมซาน ตรงนี้เขาก็เรียกนัมซานส่วนของนัมซานทั้งหมดนะคะ นะส่วนตึกด้านในที่มีธงชาติเยอะๆนะคะที่เดินพาเดินผ่านมาเมื่อกี้นะคะตรงนั้นเป็นพิพิธภัณฑ์มีเรื่องราวต่างๆมากมายเลยแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดอยู่ไม่เปิดนะคะและก็ชอบมากเลยนะ ที่นี่ค่ะ ทั้งสวยวิวทิวทัศน์เรื่องราวดีๆนี่ค่ะเขาก็เลยทำอนุสรณ์ไว้เห็นไหมฮะพี่กับน้องได้กอดกันว่าในอนาคตเขาจะไม่สู้รบและไม่ฆ่ากันอีกนะคะ เรื่องราวดีๆต่างๆมากมายรวมถึงทหารไทยบรรพบุรุษของเราด้วยนะคะทำให้เราเขาเรียกว่าสร้างวีรกรรมไว้ ทำให้ลูกหลานอย่างเราได้มาอยู่เกาหลีอย่างเขาเรียกว่าไม่ได้โดนกดขี่ข่มเหงจากสังคมของเกาหลีนะคะ แล้วก็เราก็เป็นผลพลอยได้จากบรรพบุรุษที่เราทำเราก็เลยเข้าเกาหลีฟรี เก้าสิบ วันโดยไม่ต้องขอวีซ่าด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะเพลิดเพลินแล้วก็ได้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราก็ไม่สามารถเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเฉพาะทางนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ